แม่หลวงตาเล่าทั้งนี้ก่อน แลกกับเงินแบงค์ยี่สิบเนี่ยมันดี
โอ้ย
เพราะว่าเป็นพูดพี่
ยัง
พี่น้องกัน
นี่
พี่สนใจก็บอกไปสนใจเงินเหรียญ มาเอาเงินใบพี่มันจะ ขอบคุณค่ะ
เออ
เฮ้ยจะกิน
เออ
ทั้งผู้งามทั้งใจดีเว้ย
เนี่ย เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาผู้ออกมาที่รุ่นกับพ่ต้องบอกว่ากันเลยเด้อเลยสองคนก็ได้
เออให้เอาแน่ รับก็รับแต่งานไกลๆพอได้เติมน้ำมันยังมี มือสิหอดจะม่วงพอดีแล้ว ไปพูดเรื่อง
เอา บอกให้ยังส่งว่า
พ่ออี
เออคือ
หลวงตาเฝ้าเนี่ย
เอาได้ไหมนะ หนึ่งสองสาม
มาข่าวปากซ้ำ มา มาฟอน
อ่ะ
มาฟอน
เอาพ่อน อ่ะ อดนตรี พูด ร้อยมาจะยังไง
เป็นตะมวนแท้ โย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 อยู่แท้
เออธรรมดา
มากันไปฟอนบ้านใด
ไม่ได้ฟัง
ฮะ
ไม่ได้ฟังได้มาหัน
เฮ็ดหยังสั่ง
ฝึกวิชา
มึงมีแค่
เอ้ย
เอ้ามันได้แค่มาหอดแล้วตัวนี้ อันนี้แต่คนซาสันดอกว่าอาสมทั้งหลวงปู่ทั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์สันเด้
เออ เออ
แล้วเพิ่งเห็นฟอนมาหันมันก็เป็นตาศักดิ์สิทธิ์แท้
ศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์อยู่ว่าเถอะ
ห่วยหนามันก็คนเป็นหนี้แท้
ป้าคิวอีหลี
เอาเจ้าไปขี่เจ้าไปขี่อยู่หลังอาคารเรียนแม่นบ่
แม่ จะไปกระท่วงไปแต่ว่ากูมีผัวบ้านนี่
ผู้ใดสิมาฉีดหัวปอดมึงอยู่หั่นล่ะบ่
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
น้องตาทีนี่
น้ำตา
อุ้ยให้กูพ่อในปลากูเสียมสับถิ่นได้รุ่น
โอ้ย
อันคือจังซี่สันดอก
โอ้ยเจ้าพ่ต้องเมา คอยหู คอยเห็น
อุ้ยขนลุกอีหลีปูเอ้ย
เจ้ามาอย่างก่อน
ถ้าเราไปหูยังมาสอนเขาอีกอยู่
โอ้เขาพามา
อันคือจังซี่สันดอก
คือจังไหน
ลูกชายข่อยเป็นศิลปินเป็นนักร้อง
โอ้เป็นศิลปินเป็นนักร้อง
เออก็เลยว่าอยากมาขอของดีนะหลวงตาสันดอกอยากให้หลวงตาเจิมให้แน่สันเด้
ว่าลูกเจ้าผู้ใดล่ะ
ผู้จักเต้าหยองบ่
แม่เต้ายองมัน
เจ้าหยองลูกเจ้าสิ
บ่ลูกพระเยซู
ลูกเจ้าเลยท่าน
เต้าหยุย
ว่า
ยืนเฮี้ยงกันว่ามันฝาแฝดคนเดียวเนาะ เมื่อนึงแม่หักเอาของมากคนมากมาสั่นยัดใส่มือลูกข่อยว่ามันเต้าหยองปะนะว่าข่อยกันเลยมาเรียกเอาใจดีกูละคนกูละคนข่อยว่า
ใส่ล่ะลูกเต้าเป็นผู้จังไหนล่ะฮะ
มาน้ำอยู่ ใส่น้อเห็นกินอยู่ใส่น้อลูกเนาะ
เอา
ละ ย้อย ย้อย มาเร็วๆแม่สิพาไปเบิ่งเพิ่นน่ะแม่ ก่อนแม่ อย่าเฝ้า บักลาพาแม่อยู่นี่แม่ไปเอาเงินก่อน ค่ะ ขอบคุณอายเด้อโอ้ยมาลองเพลงไหนมาไล่เอามาคล้องอยู่สั่งมาหาปอบ
นี่ที่รู้ว่าเสียงดี
ผู้นี้ที่ผัวมึง
ว้าย เพิ่นตัวมาเอาเงินเป็นคนพาเขาเห็นแบบนี้ พาไปเอาเงินเลย
นี่บอกยุ้ยลูกข่อยบ่
อ่า
ไปไปหนุยไปเอาเงินลูก ค่อยๆย่าง
อันนี้ลูกนะ
แต่งตัวแม่มสิก่อน
เอ อ ยื้อซื้อกับของเขาเลย พูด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 ใส่ไปเลย
เร็วเปล่าเอา
สวัสดีครับ
มีมารยาทแม่แม่สอนน่ะ อ่ะเราประทัดได้เมื่อว่าแม่เราอยากหอมแก้มมึงตียุ้ย
บักยุ้ยบ่มักดอกจ้อยๆบักยุ้ยมักหัวหัว
มาทั้งพี่
แม่
ไม่ยัง
แม่อยากขนม
โอ้ยอยากขนมอดสาวแม่สิพาเมื่อกินเฮี้ยนดอกอ่ะนะ
ก็อยากไข่นก
ไข่นกแม่มึงตีไข่ไก่อยู่เฮี้ยนหนุ่ยไงก็ไข่นกหัว
เอามา เอามาเอาเขากี้ให้ลูกมา
อ๋อกินไปแล้วมันเป็นสร้าง
ว่าเขาจี้แข็งโพด
มันคือหัวมันแข็ง
เอาเขาเขาขอปลูกปลูกกูบ่
มาเร็วๆ
ครับ
น้องตา
เออ
ลูกไส้
นี่ที่ลูกชาย
จ้านั่งลงลูกนั่งลง
หน้า หน้าเขา พ่อกู ลูกชายเนี่ย
ว่าเท่าไหนกูหกสิบสามอยู่
ลูกไส้อีหลีบอก
เออหกสิบสามฉันเกิดก่อนมัน
โอ้เจ้าเลยยักปี
สามสิบหก
ทับกัน
ลูกไส้จะไปหนาก็ฤาษีท่าบานหลอก
นี่มาบาลูกไปเด้อ
โอ้หัวก็เกิดไม่ไม่หรอกเลย
อ๋อ
ว่าท่านไง ผมปงมาท่านเบิดอยู่เลย
โอ้เห็นคักอยู่เห็นคักเลยหลวงตา
เห็นยังอ่ะ
วันนี้ได้เงินมาบ่ค่อยได้ใช้เด้
ป้าให้พ่อให้แม่เมื่อกี้
เมียมาลักเอา
ตาตาเห็นแน่
เนี่ย
เบิ่งแน่
เศร้าล่ำไปสองปี
เออ
ไปเฮ็ดธุรกิจบ่อกุ้ง
อ่า
กุ้งลอยน้ำตายเจ๊งเลยกลับมาล่ำไหม
แม่แท้บอกแม่สอนมาคือเอาตะเกีย
โอ้เป็นไง
มาสิพาลูกมานั่น